กันรักกันนะรักกันนะ
มาถึงประตูรั้วร้องตะโกนเลยนะครับตอนนี้
ปู่มาแล้วครับปู่ ปู่ประทับแล้วครับปู่ประทับแล้ว ปู่ประทับแล้วครับมาถึงก็ ท่านลงเลยครับ ตอนนี้ ปู่ครับเชิญครับนิมนต์ครับปู่ครับ ก่อนปู่ครับ ปู่นาคราชมาแล้วครับ
ปู่
ครับ
โอ้ยขนลุกเลยขนลุกเลย
เริ่ม
นับถือนับถือ
ครับผม ปู่ก็อยากมาตรงนี้วันนี้ด้วยวันนี้ให้โชคให้ลาภในวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ครับ ตอนนี้
ประทับแล้ว
อันนี้ก่อน
มาถึงก็ร้องตั้งแต่ทางเข้าเลยนะครับตอนนี้
ปู่นี่น้ำแดงถวาย
น้ำแดงถวาย
ปู่มาแล้วประทับนี่
ไม่ได้มานานเลย สวัสดีครับ
แปดหนึ่งสี่
สาธุสาธุสาธุ
เนาะ
ป้าเอียดให้แปดหนึ่งสี่นะฮะตอนนี้
ปู่มาถึงก็ประทับล่างเลยครับ แล้วเลขสองตัวล่างนะครับปู่
สองศูนย์
สองศูนย์เนาะปู่เนาะครับ
สองศูนย์กับแปดหนึ่งสี่
ปู่มายังไม่ได้ตั้งหลักเลยครับนี่
บริวารยังครบเหมือนเดิม
บริวาร
ใจเหมือนเดิม
เขียนเขียนเขียน
ยายอยู่ไหนยายแม่แม่
แม่แม่แม่ไม่อยู่จ้าแม่ยังไปธุระอยู่
หาหมู่บ้านมันมีสัก
ยายแม่
มันวะเนี่ย แปดหนึ่งสี่
ออกพรรษาแล้วปูหายเต็มเต็มเลย
ปู่ไม่ได้มานานเลยเนาะ
ไม่ได้มานานแล้วปู่จำศีลด้วย
ปูจำศีลด้วย
โอ้ออกพรรษานี่ สามตัวเต็ม
หาซื้อก็ได้แปดหนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งสี่แน่นอนโอ้
มีอะไรถามปู่ถามเลยเด้อ
ปู่มาโปรดแล้ว
ปู่มาโปรดแล้วปู่มาโปรดแล้ว
ใจนะ
เข้าใจนะสาธุสาธุสาธุ
คิดถึงปู่ จ้า ปีใหม่ แปดหนึ่งสี่
ปีหกสี่รวย
ปู่จะให้ของขวัญปีใหม่เด้อพวกเรา
แปดหนึ่งสี่
จ้า
เชื่อไหม
เชื่อครับ
เชื่อครับปู่
ค่ะ
เชื่อแล้วเนาะ
สาธุสาธุสาธุ
โอ้ย
มาให้โชคให้ลาภให้ลูกให้หลานให้เรา
เปิ้ล พอดีแกโทรมาเราตั้งใจจะมาให้ดึงกำลังมีเจ้าพอดีเลยโทรดีบอกมาว่าเรา
ไกลเลยดังแต่ไม่สูง
เจ๊บดังเด้อดังเด้อ
เมื่อคืนนอนฝันไหมป้า
ฝันจ้ะ
ฝันว่าไง
ฝันว่า ไปไปอยู่ตรงรู้สึกว่าจะมีงานศพมีปู่นาคราชมีแต่คนใส่ทองเลย แล้วให้นะเอ๊ะที่ที่ที่ใส่ทองเส้นเดียว แต่คนที่เขามาดูคนละสองเส้นสามเส้นเลยเราก็ไม่เข้าใจว่าเขามาดูอะไร
เออเขามาดูเขาก็จะถูกเยอะมากคนเขามีตังค์ถูกเยอะ
ก็ใส่ใส่ทองกันหมดเลย เออ ก็เลยว่าเออ
นักข่าวจะได้เยอะก็แบ่งๆกันเลย
สาธุ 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 ให้ถูกบ้างเถอะ
มันเหลือบตาเดี๋ยวมาทางนี้
ไปไปฝั่งโน้นก็ได้
ปีวันไหนไม่ได้บอกได้เออ
ปีไอ้นั่นนะ
ปีใหม่เออ พอวันนี้ปุ๊บตื่นเช้าว่าตั้งใจมาหาปู่ทางนี้โทรจะเขียนก็โทรอะไรสบายดีไหมคุณป้าเออพอดีเลยกำลังจะ
รับข้อความ
อยากมานานแล้วใช่ไหมป้า
เลขพศใหม่สองหนึ่งเนาะพุทธศักราชสองหนึ่ง
เราก็คิดถึงกรณี
ลงสองศูนย์กับศูนย์
มาแล้วใช่ไหมเลขไม่ถูกอะไรกลัวเขาไปทุบ คือคือคือปู่ต้อง ปู่ต้องต่อสู้กับอาจารย์อะไรอาจารย์ที่ศักดิ์สิทธิ์ต้องไปแย่งกันที่กองฉลากอีกว่าใครจะแข็งกว่าเออไม่ใช่ว่ามีปู่เราคนเดียวต้องไปสู่ทุกอาจารย์เจ้าแม่ตะเคียนเอ่ยแล้วก็อะไรนะ ไอ้ไข่เอ่ยเจ้าแม่อะไรหลาย ๆ อย่างต้องไปต่อสู้ที่กองฉลากอีกใช่ไหมบางทีปู่ก็ผิดพลาดใช่ไหมแต่นี่ปู่กันแน่นเลยนะ กันแน่นเลย
อืม
ปู่กันแน่นเลย
อยู่เอาให้อยู่
เอาให้อยู่ปูเอาให้อยู่
ไปก่อนเพื่อนเลย ไปกอง
มานั่งตรงนี้ก็ได้แม่
นั่งข้างหลัง
คนที่ไม่มีแรงอันนั้นไปเลยเขาอุ้ม แต่ก็ร้องไห้ทีนี้ก็เปลี่ยนชุดสวย ให้เราลำเออทีนี้มือกลองมาเลยเราก็ลำก็หายไป
อันนั้นเรื่องนางฟ้า
อันนั้นก็เรียกว่าผีอ้อนางฟ้าเออแต่ไม่ได้ให้เลขอะไรคือคือเขาอยากลำไง นี่คือหลานมาแล้วแต่ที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 ่อ้อนั้นคือพวกป้าก็ตายหมดแล้ว เขาก็มีมีบัตรเชิญเราก็มาเออเนาะคือพี่น้องมาสวัสดีป้าป้านั่นน่ะเออมาถึงเราก็คุยเออป้าที่เมียน้องแถวแปลกครูเลศอ่ะเมียครูเลศเขาอายุแปดสิบกว่าก็เออยังยืนเนาะเราเคยอยู่ด้วยกันเล็กๆใช่ไหมตอนเราเล็กๆเคยอาศัยกับคุณป้าคุยไปคุยมาเวียนหน้าเลยนะเวียนหน้ามันไม่เหมือนปู่นาคราช ปู่เราน่าจะโอ้โหมีอำนาจคนละอย่างเลยเอออันนั้นทำให้เราจะอ้วกเวียนหน้าเขาอุ้มไป เขาบอกว่ามือกลองมานานมาเขาอยากฟ้อนไง เขาก็เลยเปลี่ยนเปลี่ยนชุดสวยคือเสื้อสีดำแล้วอะไรเราก็ฟ้อนไปฟ้อนมาเขาก็ดีใจก็ไม่มีอะไรแต่ไม่ได้ให้เลขอะไรนี่แต่ปู่นี่แบบคนละอย่างเลยถ้าเข้าแบบปู่นาคราช เราคิดว่า <laughs> ถ้าเข้าตลอดเวลาเราคงจะแข็งแรงมากเลยเออ เออแล้วก็มีความสุขอีก
มีพลังตอน
มีพลังมากเลยไม่รู้มาจากไหนนะ
น้องต้นข้าวที่
มาเที่ยงแล้ว
ไอ้วันที่สิบเจ็ดนี่ไม่ได้เลยบอกเลยบอกยายสิ
อะ
ไม่บอกใครก็ช่างบอกยายคนเดียวแต่
ครับ เอฟ ซี เห็นตัวไหนก็
หนูไม่ได้บอก
แคปใต้จอเลยครับ
ยังไม่ได้เลยบอก
ไอ้คือแล้วว่าไอ้จ้าคือคือเละคือเงาะเออ ทำไมไม่ให้จดเนี่ยจิตใจเนี่ยตรงมาเลยไอ้ตรงกลาง
โอ้เรา
ฮะ
อะไรนะ
ไปกันนะปู่ได้โชคดี